ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน เมื่อรู้แล้วว่าจะหักกับพรรคประชาชนฉีก MOA เรียกว่าโหวตสวนกับมติที่ได้ตกลงกันเอาไว้ ย่อมรู้ถึงผลที่จะตามมาอยู่แล้วว่าพรรคประชาชนคงจะยอมไม่ได้ แล้วก็คงจะมีการนำไปสู่การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ ซึ่งทางคุณอนุทินเขาก็หงายไพ่หงายการ์ดไว้แล้วว่า ยื่นเมื่อไหร่ยุบเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ยื่นค่ะ เพียงแค่เห็นว่าเอาจริงกันแล้ว แท้แน่แล้วว่าจะยื่นซักฟอก เพราะฉะนั้นก็ยุบเลยจ้ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางคุณอนุทินเนี่ย ได้กราบบังคมทูล เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการทั่วไปแล้วนะคะทุกคน โดยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า การกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่สมาชิกรัฐสภาเสียงข้างมากค่ะ มีมติให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256/28 ต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1ใน3ของสมาชิกวุฒิสภาเท่าที่มีอยู่ ซึ่งทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่สนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยเรียกร้องให้คุณอนุทินในฐานะนายกเนี่ยยุบสภานะคะ หลังจากที่มีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยลงมติเป็นเสียงข้างมาก ซึ่งรายงานข่าวแจ้งนะคะว่า คุณภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ชี้แจงให้ผู้แทนพรรคประชาชนเนี่ยทราบว่า ถ้าหากลงมติให้ตัดอำนาจสวตามที่พรรคประชาชนต้องการในวาระ3เนี่ยสวเขาจะไม่เห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ จะส่งผลให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พยายามทำกันมาเนี่ยมันต้องล้มเหลว ก็เลยขอให้คงอำนาจของสวไว้ก่อน ก็คือหมายถึง ให้ ยังคงเรื่อง1ใน3ของสวในการเสียงนะคะ ให้คงเสียง1ใน3ของสวในการที่จะโหวตวาระ3ซึ่งจริงๆเขาให้ใช้เสียงข้างมากของรัฐสภา คือถ้ามันเกินก็ผ่านไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาติดว่าต้องมีสวเห็นด้วย67เสียง แต่นี่แหละค่ะ เขาไม่ยอมตรงจุดนี้ มันก็เลยไปต่อไม่ได้พรรคประชาชนเขาก็ไม่ยอม แล้วก็แจ้งว่าถ้าโหวตแพ้ในมาตรานี้เขาจะยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งคณะเลยนะคะ ซึ่งทันที ที่มีการประกาศออกมาแบบนี้ คุณอนุทินก็ตัดสินใจยุบสภาไปเลยเพราะคุณอนุทินเคยบอกไว้แล้วนะคะว่าพระราชกฤษฎีกาเนี่ยร่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่กรอกวันที่เท่านั้นเองและแล้ววันนั้นก็คือวันนี้มาถึงแล้วนั่นเองนะคะ ก็ตัดสินใจยุบสภาเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชนให้มาเป็นนายกหากพรรคประชาชนไม่สนับสนุนรัฐบาลก็ต้องสิ้นสุดวาระไป พวกเราพยายามเจรจากับสวเต็มที่แล้วอันนี้คือหมายถึงคุณภราดรนะคะ บอกว่า พยายามแล้ว ดูแบบ ละครไหมคะแบบ เราไม่ได้สนิทกันเราไม่ได้สนิทกันเลยเราไม่ได้สนิทสนมกันถึงขั้นจะแบบ อย่างนั้นสิอย่างนี้สิ เราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่เราไปสั่งสวให้ตัดอำนาจตัวเองไม่ได้นะ เราสั่งไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคะ นี่แหละแล้วก็พยายามเจรจากับพรรคประชาชนแล้วนะว่าถ้าตัดอำนาจสวนี้สวก็จะไม่เห็นชอบในวาระ3นะ ซึ่งกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญมันก็ไปต่อไม่ได้ไงนะและเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อภารกิจที่ทำไม่ได้ตามที่พรรคประชาชนต้องการก็ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นภารกิจหลักตามข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลก็คือให้มายุบสภาผู้แทนราษฎร วันนี้คุณอนุทินได้ทำภารกิจนี้ตามข้อตกลงแล้วเพราะฉะนั้นก็ ยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยคุณอนุทินก็ ประกาศใน Facebook ของคุณอนุทินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กลับหัวไหม กลับ ก็สรุปให้ก็คือ ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ